เคล็ดลับทหารฟิตเท่กับโครงการสร้างเสริมสุขภาพกำลังพลสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตอนปอดไร้ควัน ทหารทำได้ เราคงเคยได้ยินข้อมูลนี้กันบ่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ควันบุหรี่มีสารเคมีพิษกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด และ เจ็ดสิบ ชนิดในนี้เป็นสารก่อมะเร็ง เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่คนที่มีโรคประจำตัวเลยครับ แม้แต่คนทั่วไปการสูบบุหรี่หนึ่งมวนจะทำให้อายุสั้นลง เจ็ด นาทีเลยนะครับ พวกเราที่มีโรคประจำตัว หรือเสี่ยงเป็นโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี อ้วนลงพุง เบาหวาน ไขมันสูง โรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจไม่แข็งแรง ต้องรีบเลิกบุหรี่ หรือยาสูบทุกชนิดอย่างเร่งด่วนนะครับ ก่อนที่จะทำร้ายตัวเองและคนรอบข้างไปมากกว่านี้ มาดูกันว่ามีวิธีอะไรบ้างที่ช่วยให้ปอดไร้ควัน พวกเราทอทหารทำได้แน่นอนครับ การเลิกสูบบุหรี่นั้นทำได้หลายวิธีครับ แต่จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวคือความตั้งใจครับ เพราะเรารู้กันดีว่าสิ่งที่ทำให้เสพติดคือสารนิโคตินนั่นเอง ร่างกายเคยเสพติดสารนี้เป็นประจำ เมื่อขาดไปย่อมต้องรู้สึกหงุดหงิด กระวนกระวาย หมดแรง ขาดสมาธิในช่วงแรกๆอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครจิตใจไม่แน่วแน่ เอาชนะอารมณ์อยากเสพสารนิโคตินของตัวเองไม่ได้ ก็จะล้มเหลว ดูดควันพิษเข้าปอดต่อไปครับ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันแล้วว่า ผู้ชายสูบบุหรี่เสี่ยงต่ออาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เพราะสารพิษจากบุหรี่ทำให้เส้นเลือดขนาดเล็กที่เกี่ยวกับการควบคุมการแข็งตัวเกิดการอุดตัน สิงอมควันส่วนใหญ่มักมีปัญหาน่าอาย ไม่ค่อยกล้าบอกใครครับ ส่วนผู้หญิงที่สูบบุหรี่พบอัตราเสี่ยงเกิดมะเร็งปากมดลูกสูงกว่าปกติถึง สี่ เท่าเลยครับ เพราะติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ได้ง่ายกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ ซึ่งเชื้อไวรัสตัวนี้อาจลุกลามกลายเป็นมะเร็งปากมดลูก และมะเร็งรังไข่ได้ด้วย ยิ่งในสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกนั้น เครือข่ายรณรงค์ไม่สูบบุหรี่นานาชาติ เปิดเผยงานวิจัยว่าควันจากบุหรี่ธรรมดา และไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้าทำอันตรายต่อเซลล์ของปอด ทำให้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เคยมีประวัติสูบบุหรี่จะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่ถึง สิบสี่ เท่า และเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ง่ายครับ หากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ควันที่พ่นออกไปก็จะสามารถแพร่กระจายเชื้อนี้ได้ระยะไกลกว่าการไอหรือจามด้วยนะครับ
สูบนิดเดียวกำลังเลิก แค่เข้าสังคม ไม่ได้ติด
จริงเหรอ งั้นเรามาพิสูจน์ความจริงกันครับ คุณเองก็ทำได้ โดยกดเข้าไปทำแบบทดสอบประเมินการติดนิโคตินของตัวเอง โดยคำค้นหาคำว่า แบบทดสอบวัดระดับการติดนิโคติน แล้วคุณล่ะ ลองทำหรือยัง ถ้าใครไม่หลอกตัวเอง เราก็จะรู้ความจริงว่าเราติดบุหรี่ในระดับไหนครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ทำแล้วเริ่มรู้สึกเครียดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการเลิกบุหรี่อย่างได้ผลมาบอกครับ
เคล็ดลับที่หนึ่ง กำหนดวันเลิกบุหรี่ให้ชัดเจน เมื่อตัดสินใจจะเลิกแล้ว ให้เอาปากกามาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆ เขียนตัวโตๆ ว่าจะเลิกบุหรี่ให้ได้ในวันที่ตามที่คุณกำหนดเลยครับ แปะไว้ที่กระจกหรือประตูห้องนอน อาจเลือกวันที่มีความหมายสำคัญ เช่น วันเกิดตัวเอง วันเกิดลูก วันปีใหม่ แต่อย่าเลือกวันที่ไกลเกินไปนัก การกำหนดวันที่แน่นอน จะทำให้เรามีความตั้งใจแน่วแน่ เคล็ดลับที่สอง รวบรวมเหตุผล ให้ถามตัวเองแล้วเขียนเหตุผลที่อยากเลิกบุหรี่ลงในกระดาษ อาจเขียนไว้หลายแผ่น หรือเขียนในโพสต์อิทแล้วแปะไว้ตามที่ต่างๆที่มองเห็นได้ง่าย เมื่อรู้สึกหงุดหงิดหรือกระวนกระวายใจ ให้อ่านซ้ำๆเพื่อเตือนสติตัวเองว่าเรากำลังจะชนะ อย่ายอมแพ้ในตอนนี้ ต้องชนะให้ได้ เพราะเหตุผลเหล่านี้ครับ เคล็ดลับที่สาม ชวนเพื่อนเลิกไปพร้อมกัน มีการศึกษาวิจัยพบว่าคนที่มีเพื่อนเลิกสูบบุหรี่ด้วยกัน โอกาสประสบความสำเร็จเลิกบุหรี่ได้ เพิ่มขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ลองจับคู่หาบัดดี้ทอทหารไร้ควัน ชวนกันเลิกบุหรี่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ชวนกันไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทน เช่น เล่นกีฬา เล่นเกม การมีเพื่อนเลิกจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการทำภารกิจร่วมกัน เพื่อเอาชนะ เพื่อทำให้สำเร็จด้วยกันครับ
ชื่อเล่นเปียกครับ แล้วก็ชื่อจริงผมจ่าเอกพิสิทธพงษ์พิมพันธ์ครับผม ก็รับราชการอยู่ที่กองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ผมดูดบุหรี่ครั้งแรกนะครับ ตอนอายุ สิบสี่ ครับ อายุ สิบสี่ ตอนนั้นอยู่มสองครับ แต่การจากการชักชวนแล้วก็อยากลองเลิกบุหรี่ครั้งแรกอะ ครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบสอง เนื่องจากว่าตอนนั้นเกิดภาวะ โรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน แล้วก็หยุดดูดมาประมาณ สอง เดือนครับ ประมาณ สอง เดือนก็อาการเขาหายหายปกติหลังจากทานยาที่หมอให้มาครับ แล้วก็พอหายเสร็จก็กลับมาดูดเหมือนเดิม แต่ดูดในปริมาณที่น้อยลงแล้วก็ ความแรงของบุหรี่แต่ละยี่ห้อนั้นจะน้อยลงกว่าเดิมพออยู่ตัวปุ๊บร่างกายหายดีก็กลับมาดูด up level ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเดิมที่เลิกดูดบุหรี่ครั้งที่สองก็คือคำสั่งจากหมอนะครับจากหมอให้ให้เลิกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเกิดภาวะเฉียบพลันครั้งที่สองผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็รับปากกับหมอว่า <coughs> จะเลิกก็เลิกพอทานยามาหายดีเหมือนเดิมก็กลับมาประพฤติเหมือนเดิมอีกปีห้าเจ็ดระหว่างนั้นผมติดจ่าตรีรู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยเร็วจากวันนั้นจึงตัดสินใจเลิกนะครับเพราะผมดูดต่อผมคิดว่าโอกาสที่ ผมจะมีลมหายใจอยู่คงไม่มีครั้งที่สามแน่ผมเลยตัดสินใจเลิกเข้าโครงการกับ คุณหมอคุณหมอพจน์นะครับความรู้สึกแรกหนึ่งอาทิตย์ผมเนี่ย <coughs> รู้สึกว่าฝืนไหมฝืนฝืนมากครับพูดอะไรมาเนี่ยมันจะมีรู้สึกกลิ่นบุหรี่อ่ะกลิ่นนิโคตินออกมาจากจากลมหายใจเราใครพูดอะไรมาเนี่ยชอบ ในหูเนี่ยมันหงุดหงิดเข้าหูทันทีเลยตรงนั้นระหว่างนั้นผมจะเข้าเวรอยู่เนี่ยน้องๆทหารเนี่ย จะรู้ว่าผมระหว่างนี้สัปดาห์เนี้ยผมผมผมบอกแล้วว่าผมเลิกบุหรี่อยู่น้องๆทหารนะผมใครดูบุหรี่ห้ามเข้าใกล้ผมแค่ห้าสิบเมตรห้ามเลยจากสัปดาห์แรกที่เรารู้สึกหิวหงุดหงิดง่ายสัปดาห์ที่สองก็เริ่มผ่อนคลายลงหน่อยนะครับผ่อนคลายหน่อยจาก จากกลิ่นบุหรี่ที่เราเคยดูดหลังๆมาสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามต่อไป กลิ่นบุหรี่จะเริ่มเหม็นผมก็บอกภรรยาว่าผมเลิกผมเลิกบุหรี่อยู่แต่ว่าผมก็ยัง ห้าสิบห้าสิบอยู่ในระหว่างสัปดาห์แรกว่าจะเลิกได้ไม่ได้ผมก็บอกเขาไปแต่เขาก็เขาก็เป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งเรื่องลูกคนหนึ่งอ่ะที่แรงผลักดันให้ผม หยุดได้นะครับหยุดได้แล้วก็ออกกำลังกายกับเพื่อนไปเรื่อยๆร่างกายมันค่อยปรับ จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับหน้าผิวพรรณจากหน้าที่คอยแบบคนดูดบุหรี่หน้าหน้าตาจะเหี่ยวออกกำลังกายบ่อยเหงื่อออกขับของเสียทางเหงื่อบ้างร่างกายผิวพรรณจะเริ่มใสขึ้นนิดนึงแล้วเราก็ระบบหายใจจะดีขึ้น ดีขึ้นโดยโดยระยะของมันเองตอนสูบบุหรี่ผมวิ่งได้ สามโลเนี่ยสามกิโลเนี่ยก็ถือว่าแย่ณปัจจุบันเนี่ยผมวิ่งขั้นต่ำอยู่ที่ห้าโลสูงสุดเคยวิ่งสิบหกกิโลแตกต่างกันเยอะหลังจากที่ช่วงแรกอ่ะสามกิโลเนี่ยถือว่า เหมือนเราวิ่งแบบโอ้หายใจลำบากมากพอเลิกบุหรี่ได้เนี่ย ห้าโลขยับจากห้าโลจากสามโลขยับเป็นห้าโลห้าโลขยับเป็นแปดโลแปดโลขยับเป็นสิบสามโลทีนี้สิบหกโลถือว่าวิ่งวิ่งเนี่ยร่างกายมันไปได้หลังจากห้าโลไปแล้วเนี่ยระบบปอดเนี่ยร่างกายเนี่ยไหลเลยครับภูมิใจดีใจกับตัวเองนะครับที่ตัวเองคนไม่เคยวิ่งได้ถึงห้าโลแล้ววิ่งได้ถึงสิบหกโลถือว่า ดี ผมก็อยากชักชวนนะครับ พี่ๆน้องๆข้าราชการทหารด้วยกันนะครับหันมาออกกำลังกายลดเลิกบุหรี่นะครับผมทำได้นะครับผมทำได้ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนต้องทำได้ถ้าคิดที่จะก้าวไปข้างหน้าก้าวไปให้สุดครับ